สวัสดีครับ กลับมาพบกับ <coughs> รายการ ไรท์สาระกับครูแว่นนะครับ พูดผิดพูดถูกเลยครับวันนี้เราจะมาไร้สาระกันเรื่องอะไรดี สำหรับคนที่ยังไม่เคยติดตามนะครับ รายการนี้เป็นรายการเกี่ยวกับ performance clip รายการที่นำเสนอสินค้านะครับ ผ่านการพูดของผมนี่แหละ แล้วก็ถ้าสนใจสินค้าตัวไหน ราคาและรายละเอียดอยู่ทางด้านล่างของคลิปนะครับ วิธีซื้อ ให้ถูกที่สุดคือติดต่อโดยตรงมาที่ผมเลยครับ ราคาที่ผมลงไว้เป็นราคาต่ำที่สุดที่ผมจะขายได้แล้วในหน้าของออนไลน์นะครับ มาวันนี้ เรามาดูไฟฉายกันบ้างครับ โอ้พี่ ไฟฉายเนี่ยผมแบ่งออกเป็น3เกรดนะ แต่ก่อนมี2เกรด A และเกรด B นะครับ เดี๋ยวนี้มันมีเกรดที่มันต่ำกว่า A มันนิดนึงเข้ามาในตลาดนะครับ เราก็ขายอยู่เดี๋ยววันหลังเรามานำเสนอกันเนาะส่วนไฟฉายเกรด A คือไฟฉายแบรนด์เนมฮะแบรนด์เนมหนักๆเลยฮะ Fenix Nitecore Olight อะไรอีกอะ ประมาณนี้หลักๆ Fenix Olight Nitecore Jetbeam นะครับ ผมเรียกมันว่าเป็นไฟฉายเกรด A เพราะว่าพวกนี้เป็นไฟฉายที่ ใช้งานได้ดี มีคุณภาพสูง มีเว็บไซต์ มีบริษัทใหญ่โต มีการพัฒนาสินค้าอยู่เรื่อยๆนะครับ ต่อมาก็คือ ไฟฉายเกรด B คือไฟฉายที่ ยังไงอะ คือเกรดโรงงานก็ดีอะเพียงแต่ว่าแบรนด์มันไม่ดังแบรนด์มันไม่ดัง มันเป็นพวกไฟฉายแบรนด์จีนที่แบบขายภาษาจีนไม่ใช่จีน international อ่ะเป็นจีนที่ขายแบบในประเทศอะไรประมาณเนี้ยแพ็กเกจกล่องก็จะเป็นภาษาจีนซะส่วนใหญ่ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนิดหน่อยฮะเป็นโรงงานที่ไม่โดดไม่เด่นไม่ดังอะไรประมาณนั้นครับ และไฟฉายเกรด C คือไฟฉายตระกูล OEM เลยฮะ OEM ก็คือโรงงานผลิตนะครับ ไฟฉายพวกนี้จะไม่มียี่ห้อไม่มีอะไรหรอก ถ้าสังเกตง่ายๆตัวเลขมันจะ over มากๆนะครับ เช่นของที่ผมมีเนี่ยมันเป็น WT518 เนาะหลอด T6 นะครับแล้วมันลงลูเมนไว้ดิ 10,000 ลูเมนน่ะเชื่อไหม ไม่เชื่อครับ จากประสบการณ์ขายไฟฉายมากว่า 10 กว่าปีของผมเนี่ยไม่เชื่อครับ เป็นไปไม่ได้ฮะมันเป็นไปไม่ได้ อ้าวพี่แล้วพี่มาขายทำไมอ่ะ ก็เพราะว่า คุณภาพมันสมราคาไงฮะ มันเป็นไฟฉายราคาถูกครับ ใช้ได้ ไฟฉายเนี่ยองค์ประกอบนะ ถ้าใครฟังผมฟังไปเรื่อยๆนะครับ องค์ประกอบของไฟฉายเนี่ย มี3อย่าง เวลาไม่ใช่องค์ประกอบไฟฉาย การซื้อของเนี่ยให้ผมให้พิจารณาอยู่3อย่างนะครับ 1. ฟังก์ชัน ไฟฉายนี้มันฟังก์ชันกับคุณไหมอ่ะ มันเหมาะไหม คุณต้องการไฟฉายประมาณไหนอะ ถ้าฟังก์ชันมันได้พี่ผมแค่ต้องการความสว่างส่องได้ โฟกัสแสงได้เดี๋ยวนี้ไฟฉายส่วนใหญ่ถ้ามันเป็นเกรด C นะครับเกรด B เกรด C ตรงคอมันจะซูมได้สังเกตนะ มันจะ movement ได้อะมันเป็นจุดขายของเขาเลยอะอย่างเงี้ยผมเรียกไฟฉายเกรด B เกรด C นะครับ วันนี้นานเลยนะ <laughs> ผมพยายามจะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอาจจะได้ความรู้ติดหูไปนะฮะถ้าคนไม่สนใจก็ผ่านหูไปเลยครับไม่เป็นไร ทีนี้ไฟฉายเนี่ย ถ้าเหมือนมันเหมือนสัมมนาไปไหมวะ <laughs> พูดแบบซีเรียสจังวะ เอางี้ไฟฉายอ่ะถ้าจะซื้อดู3อย่าง 1ดูฟังก์ชันไฟฉายนี่มันฟังก์ชันกับเราเปล่า เราเหมาะอย่างนี้ไหมใช้งานได้ไหมสภาพแสงดีไหมเอาไปถ่ายรูปไหมเอาไปจัดแสงไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ 2แฟชั่นไหม ต้องแฟชั่นไหมแฟชั่นก็คือเฮ้ยต้อง Fenix ต้อง Nitecore จำเป็นกับคุณไหม ถ้า F2 ไม่จำเป็น F3 Finance ครับการเงินคุณเป็นไง เฮ้ยผมต้องการไฟฉายธรรมดาใช้งานได้งั้น F มันจะถูกมากเลยนะ Finance เนี่ยราคาจะไม่แพงแต่ถ้าคุณเป็นคนที่โอ้โหวางงบไว้ budget ไว้แบบ 2-3 พันพี่ผมต้องการ Fenix PD 35 1,000 ลูเมนเต็มซื้อ Fenix นะ ไฟฉายนี้ไม่ตอบโจทย์คุณครับมันไม่ใช่พระเอกของคุณนะคุณซื้อนี่ไปคุณก็ต้องซื้อ Fenix อยู่ดีอะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นของที่มีในตลาดเนี่ยมันมีหลายราคาผมเป็นร้านค้าผมก็ต้องมีขายตั้งแต่ถูกกลางแพงตัวนี้ผมเรียกว่ากลุ่มไฟฉายถูกคุณภาพดีครับ ทีนี้ปัญหาต่อมาของการขายไฟฉายของผมก็คือ ไอ้ถ่านเนี่ยส่วนใหญ่อะมันจะแถมมาด้วยนะแถมมากับไฟฉายนั่นแหละ ทีนี้ล่ะปัญหาคือไอ้ถ่านชาร์จเนี่ยถ่านชาร์จก้อนข้างใน18650เนี่ย รู้ไหมถ่านชาร์จที่เมืองไทยอ่ะ ถ่านชาร์จนะต้องมีมาตรฐานมอก.บังคับนะไม่มีขายไม่ได้นะครับ ไม่มีขายไม่ได้นะ อ้าวแล้วที่เขาขายกันนะพี่ก็เรื่องของเขาอะมันขายไม่ได้ เพราะว่าขายก็โดนจับครับผมก็โดนจับมอก.ด้วยนะเพื่อนๆเชื่อไหม เนื่องจากความไม่รู้ครับผมไปโดนจับเรื่องไฟแช็กแก๊สครับ เนื่องจากความไม่รู้ครับผมซื้อต่อเขามาอีกทีอะซื้อมาขายอะซื้อส่งนึกภาพออกไหมไปสถานที่ที่หนึ่งซึ่ง ก็ไม่รู้นะเขาเปิดรอดขายกันมาได้ยังไงนะผมก็ซื้อมาด้วยความไม่รู้กฎหมายครับแต่เมืองไทยคุณต้องรู้กฎหมายครับยิ่งเป็นคนค้าขายต้องศึกษาเลยครับ ผมนี่โดนจับเลยนะโดนปรับไป 5,000 ของก็โดนยึดไปเรียบร้อย หลังจากนั้นผมก็ศึกษาครับเราก็เลยพบว่าเฮ้ยมันมีของหลายๆอย่างในบ้านเราที่ มันต้องมีมอก.แต่มันก็มีร้านที่เขาขายกันอยู่ครับผมไม่อยากบอกนะว่าเขาขายได้เพราะอะไร นะแต่ผม no ผมไม่ขายครับ ถ้าเป็นไปได้ผมจะไม่ขายเลย นะครับ ผมก็พยายามศึกษา หาข้อมูลมาทีนี้ เราก็จะเจอฐานที่ผมขายก็คือยี่ห้อสปาของบริษัทสปาอินเตอร์เทรดครับเป็นบริษัทเดียวมั้งถ้าผมเห็นถ้าบริษัทอื่น ได้ยินคลิปผมแล้วอยากจะขายสินค้ากับผมนะถ่านคุณมีมอกถ่าน 18650 ติดต่อผมหน่อยครับผมหาคุณไม่เจอจริงๆตอนนี้ผมเจอแค่ Spark Intertrade ผมก็ค้าขายกับเขามาหลายปีแล้วครับ ก็เลย ขายถ่าน 18650 นะครับตอนนี้สเปคที่สูงที่สุดที่มันเป็นหัวแหลม ก็คือ 2,900 มิลลิแอมป์เต็มฮะเป็นไฟฉายคุณภาพดีเลยฮะ ส่วนไฟฉายที่แถมมาสิ่งที่ผมเจอจากคอมเมนต์ของลูกค้าเขาไม่ได้ซื้อที่ผมนะมันเสียเร็วจังพี่เขาก็เลยต้องมาซื้อถ่านที่ผมครับ เพราะฉะนั้นไฟฉายตัวนี้ผมก็เลยจัดถ่านเข้าไปให้ด้วยครับเป็นถ่าน 18650 และไฟฉายรุ่นนี้มันเสียบชาร์จในตัวได้คุณแค่มีปลั๊ก USB ที่บ้านนะครับก็เอาไปเสียบชาร์จเข้าไปได้เท่านั้นเองใช้งานง่ายไหมอันนี้ก็เลยกลายเป็นไฟฉายชาร์จได้ในตัวครับซึ่งสามารถถอดถ่านออกมาเปลี่ยนได้ด้วย หมายถึงคุณสามารถ spare ถ่านไว้เลย1ก้อนก็ได้ครับเผื่อเวลาคุณเดินทาง มี2ก้อนก้อนหนึ่งอยู่ในรังเพลิงครับอีกก้อนหนึ่งอยู่ข้างนอกชาร์จเอาไว้แล้วรอเอาไว้ก็ได้ครับผมแล้วแต่คุณจัดเซตเลยเนาะเดี๋ยวนี้เราไม่ได้คุยเรื่องจัดเซตนะเรามาคุยเรื่องไฟฉายบ้านเนี่ยวิธีสังเกตวิธีดูว่ามันเป็นไฟฉายเกรด C ของผมได้ยังไงดูจากลูเมนนะลูเมนมันจะเวอร์ วิธีดูที่2มันจะไม่มียี่ห้อครับ ที่กล่องมันจะไม่มียี่ห้อสังเกตไหม เนี่ยมันจะเขียนโล่งๆเนี้ย flashlight แล้วก็มีสเปคนิดหน่อย Super Brightness Power Saving Energy Saving Zoomable แล้วมีซูมด้วยนะ Three Switch Mode มันจะบอกฟังก์ชันของมันครับมันเป็นไฟฉายที่ใช้งานได้ในราคาไม่แพงครับโอเคไหมถ้ามันจะสู้ Fenix มันสู้ได้เรื่องหนึ่งครับเรื่องของราคาครับ ถ้าเอาสเปคเนี้ยของ Fenix ไม่ได้ราคานี้ครับ แต่สเปคเนี้ยก็ยังสู้สเปค Fenix ไม่ได้เทคโนโลยีเขาสูงกว่าอันนี้มันแบบง่ายๆบ้านๆพอใช้งานได้ อารมณ์ประมาณว่า ถ้าเป็นรถ ก็รถอีแตนแล้ววะ วิ่งได้มีเครื่องยนต์เหมือนกันใช้น้ำมันเหมือนกันวิ่งได้เหมือนกันแต่วิ่งสู้วีโก้ไม่ได้ แต่วีโก้แพงกว่าแต่เดินทางได้เหมือนกันโอเคไหม มากันต่อครับ ทีนี้ไฟฉายที่ผมขายเนี่ยมันเป็นไฟฉาย LED นะครับหลอดมันเนี่ยเขาเคลมว่าเป็น T6 ก็สว่างประมาณนี้นะครับความสว่างของมันก็เต็มที่นะมันก็ประมาณ 700-800 ลูเมนน่ะไม่ถึงพันหรอกเพราะถ้าที่ตัวหลอดจริงๆแล้วอ่ะจริงๆ T6 มันทำถึงพันได้นะครับแต่ว่า ตัวของโคม ไฟฉายตัวเนี้ย มันเป็นเลนส์มันจะมีเลนส์อยู่ข้างหน้า ถ้าเป็นไฟฉายซูมสังเกตได้ว่าตรงกลางมันจะไม่มีจุด นะมันเหมาะสำหรับเอาไปถ่ายโฆษณาครับถ่ายงานถ่ายรายได้แสงทั้งหมดมันจะเสมอกันแต่ถ้าเป็นไฟฉายพุ่งไกลตรงกลางนี่จะเป็นจุดนะ Fenix อะไรเงี้ยความเข้มมันจะแบบเป็นเหมือนกรวยแสงอะแต่ที่ความเข้มมันจะเป็นแฟลตแบนๆเหมาะสำหรับเอาไปถ่ายงานนะ ทีนี้ ผมก็ภาพมันจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมก็อธิบายฟังมี waterproof ด้วย คุณเชื่อไหมว่ามัน waterproof คุณเชื่อไหม ผมว่ามันกันน้ำได้ระดับหนึ่ง มันกันน้ำได้ระดับหนึ่ง ระดับไหนเดี๋ยวเราค่อยไปดูในคลิปกันนะครับผมก็ทำคลิปเอาไว้แล้วทีนี้ มาพูดกันเรื่องแสงก่อนแสงของมันเนี่ย แสงของมัน ออกขาวๆนะออกขาวๆฟ้าๆนะครับ ค่า K มันก็จะอยู่ประมาณ ค่า K ของมันเดี๋ยวนะครับ แต่ก่อนจำคลิปของไนคอได้ไหมถ้าอยากรู้เรื่องไฟฉายลึกๆนิดแต่ค่าอะไรต่างๆไปดูเริ่มจากคลิปที่ EP 23 ก็ได้ครับไรท์สาระกับครูแว่นตอนที่ 23 อันนี้แสงที่มันออกมาเนี่ย มันจะออกฟ้าๆนะครับลักษณะดูรูปประกบเลยนะฮะประมาณสัก 8,000 ถึง 9,000 K ครับแสงอยู่ประมาณนั้นนะ 890 ถ้าคนเป็นคนต้องการใช้แสงเหลืองอันนี้ไม่ใช่คำตอบฮะ คุณก็ต้องไปดูประมาณนี้แต่ถ้าพี่ผมต้องเหลืองต้องเหลืองเท่านั้นผมถึงจะซื้อ มีสังฆทานไหมไอ้สังฆทานใส่พลาสติกอะแปะที่หน้าโคมเอาเทปแปะช่วยได้ครับแสงไม่ถูกเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอะ <laughs> ง่ายไหม ไม่ต้องใส่อะไรให้มันยากครับแล้วคุณก็ใช้ทำงานได้ ไม่มีปัญหา ผมมันนักแก้ปัญหาอยู่แล้ว ค่า CRI อ่ะจำได้ไหม CRI ที่เราพูดกัน EP 23 ไปย้อนดูนะครับผมจะสรุปให้ CRI ก็คือ เขาเรียกอะไร Color Rendering Index นะครับคือค่า ว่าส่องแสงอันเนี้ยคุณภาพแสงเนี้ยส่องไปที่ภาพแล้ว CRI ดูที่ Apple ก็ได้ครับ CRI 70 Apple ที่เห็นดูจะสีมันจะไม่ตรงกับธรรมชาติครับ CRI ที่เขาเอาไปคือ 80 ขึ้นไปครับ 80 ถึง 100 ไอ้ตัวนี้ CRI ไม่น่าถึงนะเอาไปถ่ายรูปภาพจะเพี้ยนครับ เอาไปจัดแสงถ่ายรูป product ลองดูนะว่าค่า CRI โอเคไหมถ้าโอเคสำหรับพวกสายถ่ายรูปก็ ใช้ได้ครับแต่ว่าถ้าตัวนี้ถ้าเทียบ CRI ไม่ถึงฮะ เวลาไปสายเอาไปถ่ายรูปแล้วแสงมันจะเพี้ยน ก็อย่างที่บอกฮะ ถ้าฟังก์ชันคุณต้องเอามันไปถ่ายรูปเอาใช้แสงจากไฟฉายเพื่อการถ่ายรูปแล้วแสงนี้ต้องการแสงที่คุณภาพ สดจริงๆให้เป็นสีธรรมชาติจริงๆที่ตาคุณเห็นอันนี้ไม่ตอบโจทย์ต้องแก้ปัญหาอีกเยอะฮะต้องใส่อะไรเพิ่มเข้าไปอีกเยอะ แต่ถ้าคุณต้องการแค่มันสว่างใช้งานได้ตัวนี้ตอบโจทย์ครับราคาไม่แพงไม่เกินงบซื้อให้ลูกไปเข้าค่ายเฮ้ยอย่าแพงมากเลยยุคนี้การเงินการเมืองยิ่งอย่างนี้ <laughs> เงินหายากนะครับซื้อถูกๆก็ได้ฮะหรือเราอยากจะซื้อไฟฉายมาเล่นสักอันหนึ่ง ก็โอเคครับผมก็ลองแกะๆมันออกมานะคุณก็ดูตามรูปไปนะฮะมันก็จะมีเลนส์อยู่อันแล้วก็มีหลอดนะครับ ตรงตูดมันมีโอลิงครับตรงตูดใส่ถ่านอะแต่ตรงหัว ถ้ามีมันจะอยู่ข้างในคอนะแต่มันผมแกะออกมาไม่ได้ละนะครับถ้าแกะมากกว่านี้คือหลอดอาจจะชำรุดแล้ว ผมก็เลยแกะดูเท่านี้ แต่เพื่อความหายสงสัยเดี๋ยวเราก็จะไปเทสกันนะครับ วันนี้ผมก็ทำวิดีโอคลิปครับว่าไฟฉายนี้มันสว่างขนาดไหนเผื่อเพื่อนๆไม่รู้ต้องการสั่งซื้อผมก็ถ่ายของจริงให้ดูฮะนี่คือความจริงครับไม่มีการแต่งฮะนี่ระเบียงที่บ้านผมเองฮะไอคนถ่ายก็ผมนี่แหละครับ อันนี้ผมมาหลังบ้านนะมันมืดนะ เปิดไฟปั๊บเป็นไง พอใช้ได้ไหมฮะ ปรับโฟกัสครับแสงมันก็จะรวมเป็นจุดมันก็จะส่องได้ไกลขึ้น ไม่ต้องสงสัยครับไส้หลอดเป็นสี่เหลี่ยม ผมไม่อยากส่องไปบ้านอื่นนะเดี๋ยวเขาด่า <laughs> ผมก็เลยส่องอยู่แถวๆนี้หาจังหวะแอบๆเดี๋ยวส่องขึ้นไปข้างบนมั่งเนี่ยเห็นไหม คุณภาพสีมันจะไม่ใช่ภาพสีของจริงที่เป็นสีธรรมชาตินะผมลองส่องไปข้างนอกดู ส่องเสาไฟอย่างเงี้ย กลัวเขาด่า <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยทำอะไรวะ สวยเลยขอโทษครับ นะส่องไปส่องไฟจริงๆมันไปได้ไกลกว่านี้นะ วันนี้ผมแค่ทำงานหลายๆอย่างก็เลยมีเวลาน้อยส่องดูข้างบนดูเป็นอย่างนี้ครับซื้อไปคุณจะได้แบบนี้ คุณจะได้แบบนี้เวียนหัวเลยนะผมหมุนไปเรื่อยๆแล้วก็จะมาหยุดอยู่ตรง ตู้ซักผ้า ส่องพื้นส่องอะไรไปไฟที่คอเวลาเปิดมันจะมีสีด้วยนะครับ ประมาณนี้ฮะสีก็จะเป็นสีเขียว ก็สวยดีอันนั้นก็ธีม นะครับเปิดไฟมี3โหมดสว่างเบาแล้วก็กระพริบ นะครับส่วนคลิปตัดไป ผมจะลอง เทสดูว่าเฮ้ยมันกันน้ำไหมวะ เทสจริงๆนะฮะสินค้าเรา ผมเทสประมาณนี้เปิดน้ำใส่ตู้ฮะ เปิดไฟแล้วจ้าเลยเพราะข้างในมันเป็นสีขาวไง เปิดน้ำใส่ตู้ซักผ้าครับ นี่เปิดค้างไว้เลยนะครับ วิธีการถ้าไปใช้ใต้น้ำถ้าคุณมันตกอยู่ในน้ำนะอันนี้ไม่ใช่ไฟฉายดำน้ำนะ เนี่ยโดนน้ำได้ประมาณนี้ฮะ น้ำแรงๆมางี้กลางฝนอย่างเงี้ยไหวฮะ อย่าพยายามกดปุ่มบ่อยๆเพราะถ้ากดปุ่มเนี่ยน้ำมันอาจจะดันเข้าไปตรงนั้นนะครับ ประมาณนี้พอเปิดน้ำใส่หลอด ถ้ามันเข้ามันจะดับนะไฟมันจะช็อตที่หลอด เพราะหลอดมันก็เป็นขั้วง่ายๆ ก็ลองวางไว้ประมาณนี้ ใช้งานได้ กันน้ำได้ครับ เป็นไง ไฟไม่ดับ ผมว่าก็โอเคนะถ้ามันได้แค่นี้เพื่อนๆว่าไง ผมก็ลองเทสให้ดูนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเรามีขายอยู่ครับรุ่นนี้เราขายอยู่ตลอดแล้วครับมีขายอยู่ตลอดราคาที่ถูกที่สุดก็คือราคาที่ผมขายอยู่ใน ออนไลน์นี่แหละนะครับขายอยู่ใน YouTube มีวิธีเดียวที่ได้ราคานี้ติดต่อมาที่ผมเท่านั้นครับ สินค้าบางอย่างหน้าร้านกับ หลังร้านออนไลน์ราคาจะขายไม่เท่ากันเพราะหน้าร้านมีต้นทุนค่าเช่าต้นทุนค่าแรงงานค่าส่วนกลางอะไรเยอะแยะมากมายครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาทีนี้ถ้าคุณ เป็นคนต้องการแค่ฟังก์ชันไฟฉายเปิดปิดได้ราคาต่ำ500ลองดูวิธีทดลองของผมครับว่าใช้งานได้ไหมแล้วสเปคถ่านข้างในเนี่ยเป็นถ่านมีมอกไม่ต้องกลัวระเบิดครับและแอมเต็มจริงเป็นไฟฉายชาร์จ เป็นไฟฉายเขาเรียกอะไรชาร์จซ้ำได้นะครับคุณภาพดี เข้าไปดูเว็บไซต์ของถ่านก็ได้ครับของ Spark Intertrade เป็นบริษัทที่ผลิตแบตเตอรี่ครับที่ใหญ่มากเลยของประเทศไทยแบตเตอรี่ผมไว้ใจยี่ห้อนี้ใช้ได้ดีคุณภาพดีแล้วก็ แบตไม่พังง่ายผมยังไม่เคยเห็นคนมาเคลมเลยนะครับมันก็ใช้ดีครับราคาไม่สูงสนใจก็ลองดูครับวันนี้ผมก็ทำ test ไฟฉาย OEM รุ่นนี้เอาไว้ให้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าติดตามดูแล้วถ้าใครอยากรู้เรื่อง CRI ดัชนีต่างๆเกี่ยวกับแสงไปดูที่ EP 23 นะครับไรท์สาระกับครูแว่น EP 23 วันนี้แค่นี้ครับผม